ในปัจจุบันนี้นะครับการรับใช้มีบริบทที่เปลี่ยนไปมากมายอย่างสิ้นเชิงครับไม่ว่าจะเป็นโลกและสังคมที่เปลี่ยนแปลงหมุนไปเร็วเหลือเกินรวมกระทั่งคนนะครับที่อยู่รอบๆตัวในพันธกิจของเราในแต่ละพื้นที่หรือแม้แต่ในคริสตจักรก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างไวและซับซ้อนมากขึ้นทุกทีสิ่งนี้ไม่เว้นแม้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับบรรดาผู้รับใช้นะครับที่พวกเขาเนี่ยทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและทั้งชีวิตเพื่องานของพระเจ้าแต่หลายทีค้นพบว่าเขายังไม่สามารถจัดการสภาวะหลายต่อหลายอย่างในตัวเองได้จนทำให้เกิดภาวะการเบิร์นเอาท์ก็มีหรือแม้แต่การซึมเศร้าก็ตามฉะนั้นทักษะที่มีชื่อว่า Life Skill ครับหรือว่าทักษะแห่งชีวิตจึงเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่หายไปและสำคัญมากๆเพื่อที่เราจะเข้าใจตัวของเราเองผ่านการทรงสร้างที่พระเจ้าสร้างเราขึ้นมาอย่างดีและเราจะสามารถจัดการสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างทันท่วงทีและสามารถทำให้ชีวิตของเราเป็นพรให้กับงานรับใช้แล้วก็กับผู้คนรอบข้างและที่สำคัญคือกับตัวเราเองกับพระเจ้าได้ด้วยครับ
โลกทุกวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก แล้วก็รวดเร็วมากจริงๆ จนเราอาจจะตามไม่ทัน ในฐานะที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้า เราก็ต้องตามให้ทัน เราเองจะต้องฝึกทักษะในการที่จะสร้างคนเพื่อจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้
iServe Life Seed Hub แล้วก็ Life Ideation ได้จัดคอร์สชื่อว่าทักษะชีวิตเพื่อผู้นำฝ่ายวิญญาณเราก็รู้สึกสนใจ ตอนแรกก็กังวลเพราะว่าคิดว่าเป็นการใช้วิธีการพัฒนาตัวเองเหมือนคนทางโลก เพื่อที่จะเอามาใช้ในพันธกิจ แต่หลังจากได้คุยกับคุณเบส อาจารย์โด่งอาจารย์ซิปแล้วก็เห็นว่าทิศทางเป็นในทางเดียวกัน ก็คือหลักการของพระคัมภีร์ต้องเป็นหลักและไม่มีทางเปลี่ยนแปลง แต่วิธีการก็เปลี่ยนแปลงได้ตามยุคสมัย ได้คัดเลือกหัวข้อต่างๆเนี่ยที่มันไม่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์ แล้วก็เป็นหัวข้อที่ช่วยเสริมความเข้าใจในพระคัมภีร์ด้วย การพัฒนาตัวเองที่มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่ตัวเองเป็นศูนย์กลาง การพัฒนาความมั่นใจในพระเจ้า ไม่ใช่พัฒนาความมั่นใจในตัวเอง ในลักษณะนี้ก็ทำให้เราตัดสินใจที่จะนำคอร์สนี้เข้ามาที่พระคริสตธรรมเชียงใหม่ ชื่อว่าทักษะชีวิตเพื่อผู้นำฝ่ายวิญญาณ วิชานี้ช่วยให้นักศึกษาสามารถที่จะเข้าใจตัวเอง ขณะเดียวกันก็ช่วยผู้ที่เข้ามาเรียนเนี่ยให้มีทักษะในการที่จะเข้าใจคนอื่น ที่จะสามารถมองคนอื่นได้ลงระดับลึกไปกว่าพฤติกรรมที่เขาแสดงออกลงไปถึงคุณลักษณะชีวิตภายในที่พระเจ้าทรงสร้างเขาให้เป็น ใช้ทักษะอื่นๆ เข้ามาผสมผสานในการที่จะช่วยคนที่เราทำภารกิจด้วย ความเข้าใจในพระวจนะหลักการจากพระคัมภีร์ แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ผนวกกับทักษะใหม่ๆ ที่เราได้เรียนรู้จากวิชานี้ก็จะช่วยให้เราได้รู้จักพระคริสต์และเพื่อพระคริสต์จะเป็นที่รู้จักได้จริงๆ
พระเจ้าได้บอกในพระคัมภีร์ว่าให้เรารักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจและสุดกำลังความคิด แล้วให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง มันเข้ากับการใช้ทักษะชีวิตเลยค่ะ แล้วการที่เราจะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เราต้องรู้จักตัวเราเองก่อน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้จักตัวเราเองก่อน ก่อนที่เราจะรู้จักคนอื่น สามารถนำไปใช้ได้จริง เพราะเราสามารถที่จะใช้ในครอบครัว ในคริสตจักร ในชุมชนของเรา
สิ่งที่ผมได้ประโยชน์จากโปรแกรมนี้มากที่สุดก็คือได้เปลี่ยน mindset ของตัวเองที่ช่วยให้เราฟังคนอื่นมากขึ้น ฟังด้วยความเข้าใจเห็นอกเห็นใจไม่ตัดสิน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราถูกฝึกให้มองคนอื่นว่าเขามีคุณค่ามีพระฉายของพระเจ้าอยู่ภายใน แต่เราช่วยเป็นกระจกวิเศษที่ช่วยสะท้อนให้เขาเห็นคุณค่าของเขา และเขาสามารถแก้ปัญหา แล้วเขาสามารถค้นพบคำตอบบางอย่างที่เขากำลังแก้ไขอยู่ได้ เมื่อเรียนโปรแกรมนี้ครับเราพัฒนามากขึ้นแม้ว่าจะยังคงไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่เราจะพัฒนามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
การที่ผมเองได้รู้จักกับตัวผมเองมากขึ้น รู้ว่าเราเองเข้มแข็ง เราเองมีจุดไหนบ้างที่ต้องพัฒนาเพื่อที่เราจะสามารถเป็นประโยชน์ และก็ช่วยครอบครัว และก็ช่วยพี่น้องคนที่พระเจ้าวางเราไว้ ให้เรามีส่วนในชีวิตของเขา
ได้รู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้รู้จักคนอื่นพี่เป็นอาจารย์ใช่ไหมคะ เมื่อก่อนพี่ก็จะคิดว่าตัวเองต้องสอนคนอื่น แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นพี่แค่ฟังคนอื่น ฟังมากขึ้น การฟังนี่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าช่วยคนอื่นได้เยอะมากกว่าการสอนค่ะ
หลังจากที่เราเรียนวิชา Life Skill แล้วเนี่ยเราได้นำเอาประสบการณ์ความรู้ลงไปภาคสนามคือการไปช่วยโค้ชให้กับคนที่ต้องการทะลุกับปัญหาหรือเดินผ่านปัญหาในชีวิตของเขา ประโยชน์ที่ได้รับคือทำให้ได้ช่วยคนเหล่านั้น เขาได้คำตอบกับชีวิตของเขา และได้คำตอบกับความต้องการที่เขาต้องการด้วยตัวของเขาเอง
มีประโยชน์ต่อตัวเองมากเลยค่ะโค้ชก็จะพูดให้เราได้คิดแบบนี้ค่ะว่าอ๋อเราจะมีวิธีการแก้ไขตรงนี้หรือว่าจัดลำดับความสำคัญของปัญหาอะไรไปก่อน ปัญหาได้รับการแก้ไข มันอาจจะยังไม่เห็นผล แต่ว่าเราก็มีแนวทางที่จะดำเนินการแก้ไขเพื่อให้มันดีขึ้น
การโค้ชครั้งนี้ก็เป็นการโค้ชที่แบบเปลี่ยนความคิดของเราไปค่อนข้างจะมากครับ ช่วยเราตัดสินใจได้ดีขึ้นครับ อะไรที่เราไม่เคยมั่นใจในสิ่งที่เราคิดไว้ มันกลับได้คำตอบที่มันชัดเจนมากขึ้นครับ
ความเครียดหรือความตึงที่เรากังวลก็ลดลงไประดับหนึ่งค่ะ เมื่อพี่แสงได้มาคุยกับโค้ชได้รับคำตอบที่พี่แสงต้องการแล้วค่ะ
รู้สึกว่ายังมีคนที่คอยรับฟังเรา แล้วก็ระบายในสิ่งที่เราไม่สามารถบอกใครได้ ชีวิตเราอาจจะเคยผ่านอะไรมามากมาย แต่ว่าก็ยังมีคนคอยรับฟังค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เรามีโค้ชจากภายนอกเข้ามา ในโรงเรียนของเรา ก็โค้ชก็มาช่วยแนะนำทักษะชีวิตให้กับเรา จะทำให้องค์กรของเราได้ขับเคลื่อนไปในแนวทางที่ถูกต้องทำให้เกิดความสุขในโรงเรียนของเราได้
และนี่คือความสำคัญครับที่ว่าทำไมทักษะแห่งชีวิตหรือว่า Life Skill จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากในปัจจุบันครับ นั่นก็คือเพื่อให้เราเข้าใจกลไกสภาวะและการทรงสร้างที่พระเจ้าใส่ไว้ในตัวของผู้เชื่อทุกคน แล้วเราจะสามารถใกล้ชิดกับพระองค์และพัฒนาตัวเอง และเติบโตขึ้นและเป็นพรกับตัวเองและผู้อื่นได้มากขึ้นนั่นเองครับ